เป็นอีกหนึ่งภัยใกล้ตัวที่ต้องระวังเอามากๆสำหรับอาการสำลักหรือมีสิ่งแปลกปลอมติดคอซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่ไปจนถึงคนเฒ่าคนแก่ซึ่งเราก็มักจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้กันบ่อยๆในโลกโซเชียลอย่างกรณีก่อนหน้านี้ของนักแสดงสาวชื่อดังปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่ได้ออกมาเผยวินาทีเฉียดตายหลังกินยาแล้วเกิดติดคอจนหายใจไม่ออกและน้องอลิสเน็ตไอดอลชื่อดังที่อาหารติดหลอดลมจนกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานานสามเดือนก่อนจะเสียชีวิตในที่สุดแน่นอนว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนั่นก็หมายถึงความเป็นความตายของคนหนึ่งคนหากช่วยเหลือได้ไม่ทันก็จะมีโอกาสเสียชีวิตได้ภายในสามนาทีดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือตั้งสติและเรียนรู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกต้องอย่างแรกเลยเราต้องสังเกตอาการของผู้ป่วยที่อาหารติดคอซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งอาหารติดคอชนิดไม่รุนแรงผู้ป่วยจะยังหายใจและพูดได้มีอาการไอเป็นพักๆเบื้องต้นให้ผู้ป่วยพยายามไอออกมาด้วยตัวเองและคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกลุ่มที่สองอาหารติดคอชนิดรุนแรงในกลุ่มนี้ผู้ป่วยจะเริ่มหายใจไม่ออกไออย่างรุนแรงและมีสีหน้าซีดและเขียวเบื้องต้นเช็คให้แน่ใจว่าผู้ป่วยมีอาหารติดคอจริงๆหากเป็นเด็กเล็กให้ผู้ช่วยชีวิตนั่งคุกเข่าแล้วจับผู้ป่วยวางคว่ำบนขาจัดศีรษะให้ต่ำกว่าลำตัวแล้วใช้มือที่ถนัดตบหลังเด็กบริเวณกึ่งกลางสะบักด้วยสันมืออย่างแรงประมาณห้าครั้งก่อนจะจับตัวเด็กให้นอนหงายทำ ซี พี อาร์ โดยใช้นิ้วสองนิ้วกดลงบนกึ่งกลางหน้าอกเด็กต่ำกว่าระดับหัวนมอย่างแรงห้าครั้ง ทำสลับไปมาระหว่างการตบหลังจนเด็กร้องไห้หรือมีสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาเองหากเด็กหมดสติให้เริ่มทำ ซี พี อาร์ แต่ห้ามใช้นิ้วล้วงเข้าไปในปากของเด็กเด็ดขาดหากกรณีที่ผู้ป่วยมีอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปให้ผู้ช่วยชีวิตยืนซ้อนด้านหลังผู้ป่วยโอบรอบใต้รักแร้โดยกำมือข้างหนึ่งเหนือสะดือใต้ลิ้นปี่แล้วใช้อีกมือหนึ่งโอบกำปั้นไว้รัดและกระตุกหน้าท้องขึ้นและเข้าพร้อมกันแรงๆรอบละห้าครั้งจนกว่าผู้ป่วยจะสามารถพูดได้หรือมีสิ่งแปลกปลอมออกมาซึ่งวิธีนี้ผู้ป่วยสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อมีอาหารติดคอตอนที่อยู่คนเดียวหรือใช้เก้าอี้เป็นตัวช่วยในการกระทุ้งอาหารให้หลุดออกมาอย่างไรก็ตามทางที่ดีที่สุดควรรีบพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดและไม่ควรกินอาหารชิ้นใหญ่เข้าไปอีกเพื่อหวังว่าจะดันให้สิ่งแปลกปลอมหลุดออกเพราะอาจจะเสี่ยงทำให้ติดคอและอันตรายมากขึ้นและอีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีติดบ้านเอาไว้ก็คือ LifeVac หรืออุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตเมื่ออาหารติดคอเป็นอุปกรณ์ที่จะลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตได้เป็นอย่างดีเอาเป็นว่ามีลูกสอนลูกมีญาติผู้ใหญ่บอกญาติผู้ใหญ่และตัวคุณเองก็ควรจะเรียนรู้เอาไว้เพื่อจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์เศร้าอีกนะคะ